เอาแอบพ่อมาเล่นน้ำอีกแล้ว อย่าเสียดมา พ่อสิเปียก
มาเตียมา
เปิดใส่ดีๆ เย็นบ่เอาอย่าเสียดมาอย่าเสียดมา เย็นบ่
โอ้ยเย็น
เย็นสบายไหม เนี่ยอย่าเสียดมา
เบียบไปบ่นะ
ก็เปียกตัวเนาะ เดี๋ยวถึกแสเลยถึกแสเลย เย็นบ่พอไปน้ำน่ะ พอไป วันนี้ทำไมไม่ไปโรงเรียน
มันปิดน้ำเต็มแมวน่ะ
บ่ทันได้เต็ม อย่าเสียดเนี่ย พอไปน้ำน่ะพอสิปิดไว้
บ่
ใส่อีกหน่อยนึงใส่อีกหน่อยนึง จะปิดแล้วนะ
เดี๋ยวตะ เดี๋ยว
ฝากกดติดตามก่อนเร็ว
บัตรเตรียมมาให้น้องมากาดด้วย
ด้วยอะไร